สวัสดีครับพี่น้องครับต้อมโป่งล่างมูนมั่งอีสาน Channel มื้อนี้สิมาสอนพี่น้องดีดพิณลายแห่แบบม่วนๆพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อมโป่งล่างมูนมั่งอีสาน Channel มื้อนี้กลับมาพบพ่อพี่น้องนะครับ ผมหยิบยกเอาลายแห่แบบม่วนๆนะครับเอามาสอนพี่น้องนะครับ เฮ็ดโน้ตแบบง่ายๆบ่สลับบ่ซับซ้อนอีหยังหลายนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้อาจจะเพิ่ม ความยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มฝึกพิณใหม่ๆแล้วก็สวสูงวัยทุกท่านคือเก่าแหละครับผม ก่อนที่จะเดินกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เด้อครับพี่น้องครับเพราะเป็นกำลังแรงใจในคลิปต่อๆไปครับมื้อนี้เอาพิณไม้แต้ดำนะครับผมเอาพิณไฟฟ้าไม้แต้ดำ สอง contact นะครับหนึ่ง single coil หนึ่ง humbucker นะครับผมอะไหล่ทอง หัวหน้าแกะมือของน้องเฟิร์สนะครับผม ของน้องเฟิร์ส เอามาสอนพี่น้องสนใจก็สั่งได้ครับราคาบ่แพงครับ ตั้งสายเป็น A minor นะครับผมสายหนึ่ง ข้างล่างเป็นเสียงมี สายสอง เป็นเสียงลา สายสามเป็นเสียงมีมีลามี นะครับผม พี่น้องตั้งสายได้แล้วเดี๋ยวผมสิเรียนให้เบิ่งก่อนจักน้อยหนึ่งพอเป็นแนวทางนะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับอ่ากับมีลูกเล่นที่มันเพิ่มรายละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าก็บ่ได้ยากแฮงปานใดครับผม อ่าเมื่อพี่น้องได้ฟังแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับวรรคที่หนึ่งนะครับผม มันท่อนขึ้นหัวมันนะครับขึ้นด้วยเสียงลาสูง ลา โดทีโดทีโดลา โดทีลาซอนลามี ซอนมีเรโดเรมี อ่าลาตัวนี้นะครับ ลาสายหนึ่งโดทีโดทีโด ลา อันนี้ก็สายหนึ่ง โดทีลาซอนลามี ซอน มีเร โดเรมีตัวนี้เรสายสองโดสายสองนะครับผมบรรทัดที่สอง มีลาโดทีโดทีโดลา เพิ่มมีเข้ามานะครับมี ลา โดทีโดทีโดลา ต่อไป โดทีลาซอนลามีอันนี้ก็เหมือนเดิม ต่อไปซอนมีเรโดทีลาซอนตัวนี้นะครับ ซอน มี เรโดทีลา ถ้าเกิดท่านใดคล่องแล้วนะครับผมมีความสามารถในการเพิ่มโน้ตได้นะครับเฮาสิเล่นแบบสี่ซอนซอนมีซอนมีเรโดทีลา นะครับผมนี่คือท่อนหัวนะครับผมต่อไป ท่อนเดินนะครับบรรทัดที่สาม อ่าโดลาเรลาโด นะครับโดสายสองลาเล สายสองลาโดน นะครับโดลาเล ลาโดน เลลาโดลาโดเลโดน เล ลาโดลาโดเลโดน นี่คือบรรทัดที่สาม ต่อไปบรรทัดที่สี่ ซอนมีลามีซอนเลมีเลมีโดน ซอน สายหนึ่งมี ลามีซอน เล มาเรสายสอง มีเล มีโดน ตัวนี้เล่นสองรอบนะครับผม ต่อไป บรรทัดที่หก ทีลาซอนโดโดเรโดลาเรโด ทีตัวนี้นะครับ ทีสายสอง ทีลาซอนซอนสาม โดโดเรโดลาเรโด ตัวนี้เล่นสองรอบเหมือนเดิมนะครับผม บรรทัดที่เจ็ดนะครับ ซอนลาโดซอนลาโดลาซอนลาโดลา ซอนตัวนี้ ซอนลาโด ซอนลาโดสองรอบต่อไปซอนลาโด ลา แต่ว่าให้พี่น้องกดซอน ซอนนี้ดีดลง ลาลานี้ไม่ต้องไม่ต้องดีดแต่กดสายสาม ซอนลา โด กดโดนะครับ เทคนิคตัวนี้นะครับซอนลาโด ซอนลาโดซอนลาโดลา เพิ่มความเร็วขึ้นซอนลาโดซอนลาโดซอนลาโดลาแบบนี้นะครับผม เดินสองรอบคือเก่า มองนี้นะครับผมต่อไปบรรทัดที่แปด อ่าเหมือนกับบรรทัดที่ห้าเลยนะครับซอนมีลามีซอนเลมีเรมีโด นะครับซอนมีลามีซอนเลมีเรมีโด แบบนี้นะครับผมต่อไปบรรทัดที่เก้านะครับมีเรมีฟามีลามีฟา เล่นสองรอบนะครับผม มี เร สายสองมีสายหนึ่งฟา เป็นฟาชาบ มีลา มีฟา สองรอบนะครับบรรทัดที่สิบมีเรมีฟาลาฟามีเรมี มีสายหนึ่งเรสายสองมีฟา ลาฟามีเร มี อ่าต่อไปท่อนที่ส่งออกนะครับ โดเรซอนมีซอนเรมีเรโดลาซอนลา โดสายสองเร ซอนสายหนึ่งมีซอนเรมีเรโดลาซอนลา ประมาณนี้อ่าว่าไล่แห่แบบม่วนๆพี่น้องได้ไล่แห่อันนี้แล้ว กับไปปฏิปต่อเพิ่มไล่แห่ไปเรื่อยๆนะครับคำว่าไล่แห่นี่มันบ่มีที่สิ้นสุด พี่น้องจะเอาเพลงอันนี้มันม่วนเนี่ยเอามาต่อเพลงนี้ก็ได้ เอาเพลงนี้ไปต่อเพลงนั้นก็ได้อันนี้บ่ผิดนะครับมีมีแต่ว่าม่วนหน่อยหรือว่าม่วนหลายแค่นั้นเองนะครับดนตรีบ่มีผิดมีถูกมีแต่ว่าม่วนหน่อยหรือว่าม่วนหลาย ไล่แห่ก็คือกันนะครับ อ่าก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านกันแล้วกัน อ่าพี่น้องเรียนแล้วบ่เข้าใจนะครับยังมีข้อสงสัยอยู่ก็ขออ่าคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือว่าสุดท้ายแล้วอยากจะ เรียนออนไลน์นะครับ มาก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เรียนใน YouTube ด้วยตัวของเองแล้วบ่เข้าใจก็มาลงคอร์สเรียนออนไลน์นำผมได้นะครับ ยินดีนะครับ ก็เรียนเป็นแท้แน่นอนภายในหนึ่งคอร์สนะครับ ก่อนจากกันให้พี่น้องยินดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน จกทุกในพอใจเงินโชคดีครับ สวัสดีครับ